มันอยู่ข้างบนชั้นบนไงชั้นบนบ้านอ่ะ
เหรอ
เออ
แล้วมันน่ะเสียงเอ
เฮ้ยเสียงปืนมันมันใกล้จังวะ
เสียงเอเอเคอะพี่
เฮ้ยโดนยิงผมโดนยิง
จากทางไหน
เสียงมาจากตรง
ผมโดนยิงไอ้เหี้ย
บนหัวเราเนี่ยพี่
ตรงตะหวายเปล่าจ่าหวายเปล่าพี่พี่เคนดูข้างหลัง
บนหัว
เออผมว่ามันยิงมาจากข้างบนอ่ะ
ผมล่วงละ ล่วงผมล่วงละผมล่วงละ
จอดิวเทาอ่ะดิวทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
unconscious อยู่เนี่ยตอนเนี้ย ไม่ต้องผมว่าแม่งอยู่เนี่ยอยู่บนหัวเรา
ตรงไหนวะ
ใช่เพราะมันยิงกดลงมาข้างล่างผมโดน
มันเล็งยิงอีกแล้วนะเนี่ย
มันเห็นเราหมดทุกคนเลยไงตอนเนี้ย
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
เชดเชด
ครับกำลังแอบขึ้นไปอยู่ครับ
ตายแล้วผม ไปเกิดแล้วนะครับ
พี่เคนนอนอยู่ใช่ไหม
อืม
เดี๋ยววิ่งมา วิ่งมาถึงวันเนี้ย
เกมส้นตีนนี่ดูคนยากเลยนะเนี่ย
โหตายตรงไหนอะ
โบทตายลงหิน
จุด ผมมาเขาเชี่ยผมพูดแล้ว
หินตรงทางลงมาตรงจุดโบทอะ
อ๋ออยู่ข้างบนได้ยินเสียงแล้วอยู่ข้างบน มันอยู่บนเขาเว้ย
ยังพี่
อูเกิดยังวะ
ไม่ผมไม่ตายผมไม่ตายผมลุกขึ้นมาแล้วอันคอนเชียสเมื่อกี้
แล้วใครอยู่ข้างๆพี่วะเนี่ย
ฉีดซอลินไม่ได้วะดิวดิวพี่
มันยังยิงอยู่เลยน่ะ
มันยิงผมมันยิงผมผมไม่แอบก่อน
ทำไมกูตายวะ
ตรงไหนวะ
ใครอยู่ข้างๆพี่วะ
ดิวดิวพี่
อ๋อเดี๋ยวเอาปืนออกมา
ไปกันหมดยังครับ
มันยิงมาจากมันยิงมาจากข้างบนนะพี่
ไม่ใช่ตายแล้วเหรอ
เชด และ
ไปกันหมดยัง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 แอบ
ยังไม่หมด ผม
แอบขึ้นมาอยู่
มองเห็นไหมมองเห็นยัง
กูตายแล้วกูตายแล้วกูตายแล้ว
มันอยู่ข้างบนคนนึง
ยังครับยังครับ
เอ้ยอยู่อยู่ข้างบนคนนึงใครวิ่งเข้าไปบ้านอ่ะ
ไม่มีนะ
บนระยะไหนพี่ฝั่งผมหรือฝั่งจ่าหวายหรือฝั่งใคร
ฝั่งฝั่งพี่เลยข้างบนเลย
งั้นอูเอ้ยงั้นเชดเลาะหลังเลย
ใส่แม่งยิง
ครับผมแอบขึ้นอยู่แล้วครับ
แม่งยิงแม่งยิงชุดตำรวจผมดูเลย
เนี่ย ผมเดินอ่ะเวลาเดินแบบหันหันมุมกล้องอ่ะ มันตอนนี้คือมันอยู่ฝั่งขวาผมเนี่ย
เฮ้ยผมโดนยิงแล้วมันมาจากทางไหนวะ
อยู่ตรงทางบ้านเมื่อกี้พี่เห็นอยู่
เฮ้ยมันอยู่ตรงบนข้างบนพี่มันอยู่ข้างบน
บนเขาเรานี่แหละพี่เคนผมได้ยินเสียงแต่ว่าไม่เห็นตัวมันหินบัง
ตรงแถวจุดพี่น็อตอ่ะพี่น็อต
My feet hurt นี่คืออะไรวะ
ตีนเจ็บ
ตีนเจ็บถ้าไม่ถ้ามันเห็นเห็นแล้วเห็นแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหน
จุดพี่น็อตอ่ะ
อยู่บนเนินเขาเลย
เดินเขานี่ผมหรือเปล่าดูดีๆนะอย่ายิงมั่วนะ
เฮ้ยผมใส่ชุดตำรวจนะพี่น็อต
พี่เคนฉีดซอลินให้ดิวได้ไหม
เอ็มสี่เอ็มสี่อยู่ตรง เอ็ม สี่ อยู่ตรงบ้านบ้านสีเขียวคนหนึ่ง
พี่เคนแอบฉีดซอลินให้ดิวหน่อยได้ไหมดิวยิงไม่ได้เลยตอนนี้
เชษอยู่ไหนแล้ววะ
ขึ้นไปเกือบจะสุดแล้วเนี่ยพี่ยังหาคนไม่เจอเลยเนี่ย
เฮ้ย ออกออกมาแล้ว สองคน
ตรงไหนพี่
อยู่ตรงบ้านสีเขียวสองคนตายไปตาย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 ไปคนหนึ่งโดนยิงพี่พี่ยิงเลือดออกไปคน
บ้าน บ้าน บ้านเขียวกูน็อตทางฝั่งกู
กูเห็นคนย่องอยู่ข้างหลังคนหนึ่งเนี่ยใครไม่รู้
ใครยิง
ไม่ใช่พวกเราอะ
อยู่ข้างบนอ่ะผมขึ้นไม่ได้เลย
เฮ้ยอันเลย
ฮะ
มันอยู่ข้างบน
อ้าวอเดสว่ะ
อ้าวพี่เคนโดนไปแล้วเหรอ
อืม
มันอยู่ข้างบนนะพี่ผมยิงไม่ได้
เนี่ยเสียงใกล้ผมมากเลยแต่ผมหาตัวไม่เจออะ
แต่ผมผมวิ่งออกไปตรงเนินไม่ได้เลยตรงเนินที่จะขึ้นอ่ะ
ใครตายบ้างแล้วตอนนี้
ดิวจอเทายิงไม่ได้อ่ะ
พี่ตาย
ดิวออกกันเออเดทแล้ว
มันอยู่ไหนวะ เดี๋ยวกูก็คงตายต่อไปอะ
อยู่ข้างบนอยู่จุดจุดจ่าหวายตรงไหนอะพี่
ไม่นะตอนนี้ดิวอยู่กับพี่เคนจุดจ่าหวายที่ตายเนี่ย
มันอยู่ข้างบนสุดเลยอะแน่เลยป่าวะ
ขึ้นสูงมามามากกว่านี้ครับ ใช่เลยชัวร์
น่าจะอยู่บนภูเขาสูงเลยอ่ะ
มันยิงผมอีกแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยอยู่ตรงไหนวะ
เออตอนน็อตจุดฝั่งเราเนี่ยผมเจอทางตันแล้วนะผมต้อง ค่อยๆเลาะลงอ่ะ
โอเคผมเคลื่อนที่มาแล้วนะ
อืม
ดูดีๆ
แสดงว่ามัน
กำลังจะมาใช่ไหม
กดเล็ก
วิ่ง
เฮ้ยมันยิงโอ้ยเยี่ยมยิงตัวผมโดนแล้วอะ
ไหนวะ
มันอยู่ตรงไหนวะยังหามันไม่เจอเลยอะ
พี่เคนเกิดยัง
เกิดกำลังเกิดอยู่ respawn
หาเดี๋ยวอันนี้ดิว อีรอบหลังที่ตายนี่ไม่ได้รู้สึกไม่มีเสียงปืนเสียงอะไรเลยนะ
เจ็บใจอะแม่งยังไม่มียังไม่มีบทเลยตายแล้ว
เนี่ยเสียงมาจากทางซ้ายตอนนี้หันหันหน้าลงลงเขาอยู่
<laughs>
เสียงมาจากทางซ้าย
มันยิงใครวะรัวเลยอะ
ผมเนี่ยยิงโดนแล้วโดนโมซินตายแล้ว ผมเห็นแล้ว
อยู่ไหนบอกหน่อย
อยู่บ้านเขียว
แล้วที่บนเขาล่ะ
บนเขาก็มีสองคน
โอ้ยโอ้ยแม่งอยู่กูนี่เองเฮีย
โอ้โหเนี่ยเสียงใกล้มากเลยอ่ะ
รู้แล้วมันอยู่ข้างหลังผมเลยข้างบนน่ะบนสุดเลยบนยอดเขาเลย
ชิบหาย